ที่มันค้างๆโอ้โหนี่มันคืออะไรเนี่ย จะบอกนะซูเปอร์ไซย่าซัปเปอร์ไซยู แช่ดิแช่ดิแข็งเอาสี่ก่อนนะครับเล่นนกกระจิบตีแบบนี้ใจ อือฮือบ้าอีกที ไม่มีรองเท้าสินะเดี๋ยวรอจับ เอ้ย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 หลุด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  หาครับ โอ้โหแพ้กับปิงถั่วไม่มีผล อือ โหดูดิโอ้โห CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ มาอยู่กับกิลเดอร์ที่ rework เข้ามานะครับอันนี้ลืมกดอัดตั้งแต่แรกอันนี้ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ดีแล้ว หันมาเห็นก่อน หลายครั้งหลายคราที่ผมไม่ได้กดอ่านก็เยอะนะฮะ <laughs> มาวันนี้ rework ก็จะเป็นการตี แต่ว่าตีไกลได้ ตีไกลนี่ไม่ได้ถึงว่าโอ้โหตีไกลโพ้นเหมือน carry นะครับ ตีระดับปานกลางแล้วกัน เห็นไหม นะครับ แล้วก็ skill สองยิงแบบนี้ แล้วจะมีวงกลมๆขึ้นมานะครับ แล้วก็อยู่ได้นานพอสมควรนะครับ มันก็จะแช่แบบเจ็บอยู่นะ ผมว่าถ้าเล่นเป็นสายเวทก็น่าจะเจ็บนะครับแต่วันนี้เราจะลองมาเป็นสาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ มันน่าเล่นมากนะ จริง ผมเพิ่งได้มีโอกาสมาทำนะครับ ก็ทำนู่นทำนี่ทำแบบเยอะแยะเลยช่วงนี้ มาดูกัน สายนี้ตั้งแต่คนดูบอกให้ทำนะครับ ติดใจเลย <laughs> เดี๋ยวค่อยมาทำสายเวทแล้วกัน ผมว่าสายเวทก็น่าจะแรงนะครับ ที่มันค้างๆ โอ้โหนี่มันคืออะไรเนี่ย จะบอกนะซูเปอร์ไซย่า ซัปเปอร์ไซยู แช่ดิแช่ดิแข็ง เอาสี่ก่อนนะครับเล่นนกกระจิบตีแบบนี้ใจ อือฮือ โอ้โห เป็นคนฆ่าม้าว่ะ reverse skill ตึงๆ มีไม่มีอะไรยากนะครับ ที่เหลือก็ อย่ามา offlane ก็พอนะครับ โรมมิ่งพอถูๆไถๆผมเห็นโรมมิ่ง น้อยป่ะผมพูดตรงน้อยนะครับ แต่ก็มีเล่นกันอยู่ในช่วง test season แบบนี้นะครับ ก็ก็มีเอามาเล่นโรมมิ่งกันส่วนใหญ่นะครับ แต่ offlane ก็ ไม่มีนะครับ ต้องบอกเลยตามตรงว่าไม่มีนะครับ มีแต่ มีแต่ฉัน แต่อาจจะมีคนเอามาเล่นนะครับ ผมก็ไม่ได้เจอทุกคนนะที่เล่น RoV นะฮะ เฮ้ย เนี่ยพระกูบัฟมาใหม่เอาใหญ่เลยว่ะ บาบ บาบอีกทีบาบอีกที ไม่มีรองเท้าสินะเดี๋ยวรอจับ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยหลุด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  หาครับ โอ้โหดีนะปีป้อมช่วย ว้าย Surfboard โอเคเซิร์ฟ เซิร์ฟกับซัมเมอร์นี่ของดีเลยนะครับ หมายถึง skin มันใช้ได้ดีนะแต่ว่าโดน nerf ไปแล้ว surfboard นี่ช้านะครับ ผู้ skin ซัมเมอร์นี่โคตรเท่เลยนะขึ้น surfboard
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ทำไมเนี่ยไม่ขึ้นให้แล้วกันนะครับเดี๋ยว ดูเอาไว้ดูเอาไว้เผื่อเอาไปเกียน มัน <laughs> เป็นสายเกียนนะ เล่นจริงก็ลำบากนะครับผมบอกได้ลำบาก รอขึ้นดาบแต่ก่อนเลยนะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
สายนี้ต้องพยายามเก็บเงินต้องบอกว่าพยายามเก็บเงินแล้วก็พยายามตายน้อยที่สุดไม่งั้นจะเล่นโคตรยากนะครับ
super creep ออกไป
อืม คราวนี้เราก็ไม่ต้องแบบต่อยเก็บลมแล้ว
ถอย
เก็บลมต่อยอ่ะ ต่อยได้เลยนะจ๊ะ ไปตันตัวนู้น รอม้าลงมาพี่ โอ้ตัน และล็อก สอง สยองนะครับอืมผักอีกที อืมไม่มีเนื้อเลยอันนี้มีแต่ผัก ข้าวแล้วกลับบ้านดีกว่ากลับเลยดีกว่าดาบเซตมาแล้วด้วย
ถูกโจมตี
ขยันฟาร์ม ถ้าเป็นตัวฮาฮาใน offlane นะครับหรือว่าตัวที่ไม่ใช่ meta ที่เขาแบบไม่ใช่ยืนเลนในเนี้ย พยายามฟาร์มนะครับ พยายามฟาร์มแค่ตัวมันก็แพ้อยู่แล้วนะถ้าจริงๆก็เจอม้าสวบหมดนะครับมีแค่รองเท้ากันซีซีโดนม้าสวบแล้วจริงๆเอาแล้วจุดพลิกผัน เฮ้ย ดูใน minimap เขาเอาจัด
ของเราถูกโจมตี
อ๋อแต่ถ้าไปโดนฮีโร่ไอ้ตรงจุดกลมๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ศัตรูที่เรายิงเลยนะครับ แม่งเหมาะจัดอะเหมาะกับ เหมาะสายตีจัดอะ <laughs> rework เออเออเนี่ยครับเป็นไงรองเท้ากันซีซี ulti ไม่มีผล
เลนกลางของเราถูกโจมตี
คล้ายๆกับมีผัวไม่มีผล อือโอ้ยนกกระจีบ นกกระจีบปี๊บปี๊บ ดิ เราจะต่อยไก่มันผลักผลักไปหน่อยเหรอ โอ้น่าเล่นจัดครับน่าเล่นจัดครับ
ป้อมเลนมังกรของ
ความเร็วยังไม่ถึงสองร้อยครับ
Your team has destroyed
ถ้าถามว่าทำไมถึงต้องถึงต้องสองร้อยใช่ไหมตอนแรกที่ผมเข้าไป test เลยครั้งแรกนะ ครั้งแรกที่เข้าไป test ในโหมดฝึกฝนนะครับตอนแรกก็นึกว่าเออมันจะปรับให้แอนิเมชันมันช้าลงนะครับเหมือนเดิม ตอนแรกแค่รู้สึกช้าๆหน่อยแต่ว่าเหมือนเดิมนะครับ ต้องขึ้นเป็น อีฟิคลอนะ <coughs> โอ้โหเสียง ล็อกเรียบร้อยโอ้โหคอมโบคอมจ่อยแบบนี้ รีจอยเลยฮะ รีจอยซันซิล ผมสวย ลื่นสลัว จินหน้าลำอ่ะ มานะครับ Epic Core ไอเทมที่ทำให้เราถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ถ้าเป็นไอเทมอื่นมันไม่ถึงเพื่อนๆมันไม่ถึง อันนี้ rune ก็จะเป็น rune ตีไวสามสิบสองจะเป็น Awake Spirit แล้วก็ Stay นะครับแบบดั้งเดิมของซิลเลยแต่ก่อนซิลแบบ ใช้ rune นี้ rune นี้เลยนะครับมาแรกๆเลยอ่ะ ตอนนี้ซิลก็กลายเป็นน่าจะ Desolate กันแล้วมั้ง ยิ่งต่อยตัวแทงนี่อย่างมันนะผมบอกเลยแทงมันไม่ค่อยทำอะไรเราได้ <laughs> เดี๋ยวดูดิ ยิ่งต่อยตัวแทงยิ่งมันนะครับ แบบถ้าเพื่อนๆแรงไม่สูงมากอาจจะเจอมอตอส offlane อยู่ เจอพวกแทงก็ต่อยเลยครับสบายๆมันแกล้งเราไม่ได้ damage มันไม่ถึงนะครับ ยิ่งเราต่อยไวอยู่แล้วนะเออลืมพืชทุยพืชพูดอีกอย่างหนึ่งนะ เหมือน passive เท่าที่ผมเล่นมานะตอนนี้นะครับมันไม่มีเกาะขาวแล้วปกติแล้วสไลด์เกาะขาวมีใช่ไหมอันนี้สไลด์ <coughs> สไลด์เกาะขาวมีนะครับแต่ถ้าต่อยเก็บ passive ไปมันไม่มีนะ หรือมันมีวะ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองใหม่อีกที <laughs> ก็งงงว่ะ สไลด์อะมีอะ ช้าเต็มที่อะช้าเต็มเหนียว เช็ครองเท้าครับตัวไหนตัวไหนไม่ออกรองเท้ากันทีโดนนะครับ ไอ้นี่ก็ไม่ไม่ออกนะซินเนี่ย มันเข้ามิติได้ปะวะถ้าซินโดนเราล็อกมันเข้ามิติได้ไหม ไม่ต้องลองนะครับ มอตอนนี่แบบของหวานเลยอะสายนี้มอตอนได้ของหวานเราเลยอะ นี่เห็นไหมต่อยธรรมดาถ้าเก็บธรรมดานะครับ มันไม่มีเกาะขาวขึ้นเว้ยเพื่อนๆเห็นไหม แต่ถ้าสไลด์อะมี เออนี่เพิ่งสังเกตนะครับ เอาละจุ้ย เอาละจุ้ย เดี๋ยวเรามาออกสายให้เขายืน ยืนวัดหรือว่าแบบยืนเชิงมวยกันหน่อยนะครับ เป็นฟอร์สการ์ดแล้วกัน เรียบร้อยครับสองร้อยเรียบร้อย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โหดูดิโอ้โห โอ้โห นี่มานักเวทของแท้เลยว่ะ แล้วใน buff มันเขียนว่าเป็น mage fighter เต็มตัวแล้วนะครับ mage fighter จริงๆ มันเขียนว่า mage fighter เรียบร้อยเลยครับตอนแรกเป็นอะไรสักอย่างนึงแหละ เออแต่เพิ่งมีโอกาสมาเล่นใน patch นี้แล้วก็มันหายไปแล้วนะครับ ไอ้ข้อมูลว่า mage fighter นะมันหายไปแล้ว โคตรเซ็ง จริงถ้าใครเจอมอตอน offlane นะครับบอกเลยใส่แบบใส่อย่างเดียวอะเพื่อน ตันให้ทีตันตันตันนี่ นี่นั่งใครยองยองซูมก็โดนเหมือนกันฮะตัวยองยองซูมอะ ลองคิดภาพเราเล่นเป็นสายโรมมิ่งดิแล้วมันนั่งยองยองซูมแล้วก็โป๊กไปเรื่อยๆโป๊กไปเรื่อยๆแล้วแล้วก็เรามีไอ้ตรงแช่บ่อน้ำพุด้วยนะครับไอ้วงกลมมันน่ะเออมันก็ นั่งซูมไม่ได้นะครับ
ป้องกัน
ก็เฟี้ยวอยู่
กิลเดอร์
แล้วปกติโรมมิ่งผมเห็นเขาก็ออกมุมตรงมุมติ๊กกันนะ ยังเป็นสาย damage บ้างนะ ส่วนใหญ่เลยเห็นเล่นเป็นสาย damage ส่วนใหญ่เลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อันนี้เรามีฟอร์สการ์ดให้เขาถึกนิดนึงแล้วก็ เล่น เล่นสดๆฮะก็ไม่รู้ว่าจะออกอะไรที <laughs> อ่า ถ้าจะโดย item ถ้า combo แล้วก็มีพลังเวทด้วยก็น่าจะเป็นคุมเขียวแหละ อืม
Note to self, golden armor is stupidly heavy.
เซิร์ฟเซิร์ฟอะไรเซิร์ฟ ตัน เดี๋ยวมาหน่อยเดี๋ยวมาหน่อยเดี๋ยวมาหน่อยมันติดตันข้างใน ดูดูแล้วต่อยดิ ดูต่อยดิ ดูต่อยดิน้อง โอ้โหเดี๋ยวกูยิงข้างหลังไม่หน่อยครับคือเรารับ damage แทนแบบไอ้ไอเตี้ยหมาตื่นนี่ แพ้ เพราะอะไรเออไหนพูดซิ แพ้เพราะอะไร <laughs> น่าจะหาคนบาปอยู่แล้ว ถ้าดูจาก item ก็น่าจะเป็นกูแหละ นั่นเนาะดูป่าเข้าโอเค ไปทางป่าแล้ว <laughs> ป่ารับจบ เกมไหนคือเกมไม่ดีอะป่ารับจบ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
รับจบทุกข้อกล่าวหา ไหนไหนอินอินเดฟอินอ่ะเพื่อน เดฟอินเดฟอิน ดีเฟนส์อินทาวเวอร์ อยู่อยู่ดีๆก็กลายเป็นเกมตามซะแล้วครับ นี่คือต้องใช้ ulti ออกอ่ะแต่ตัวเราตัวโป๊กไม่ได้แรงนะครับเพื่อนๆคือเล่นสายนี้ไม่แรงเลยต้องพูดว่าไม่แรงเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมลองเป็นสายสายเวทให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นจังได เด้ เฟี้ยวอยู่นะพุทตรง แบบสโลน้ำวนอะไรอย่างงี้เนี่ยน่าก็น่าลองนะ ออกคาถาสโลมา ยิงไปเรื่อยอะตอนนี้ เออก็ถึกอยู่ออกสองออกสองทีก็ถึกอยู่เนี่ยฟอสการ์ดผ้าคลุมเขียว โอเคเป็นเทศกาลเคลียร์มั่วไปก่อนครับ ใกล้ถึงนาทีบาปแล้วนาทีสุดท้ายครับสิบสี่นาที สุดท้ายเหรอ เชี่ยกูไม่ได้คิดไอเทมมาเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดแป๊บ
This needs the Midas touch.
คิดไม่ออกว่ะ <laughs> คิดไม่ออกจะออกอะไรดี หรือเราแบบลองลองเป็นไฮบริด ออกเป็นอาร์โกนี่ไหมเพื่อน หรือลองเฉยๆนี่ครับ
Bring back the
แต่คอนเทนต์เรื่องหลังก็คือต่อยอย่างงี้ต่อย ก็มันดิ ต่อยทะลุอ่ะโคตรเท่อะ แม่งจ้าบจัด โอเคครับยี่สิบวินาทีสุดท้ายแล้วกดยอมแพ้กันแล้ว อืมหรือว่าโอฟดีวะ ไม่อ่ะ คนอยากลองมันต้องลองไว้
Note to self, golden armor is stupidly heavy.
พี่ชายถ้าให้ผมเช็คหน้าเนี่ยผมตายแน่นอนสวยนั่นแหละเตี้ยตายเว้ย เตี้ยตายเว้ยกูลองให้เพื่อน สวยพระ พระแทง พระถึกพระแทงไอ้ Hutton ให้ผมมาติดเคียว มามามาติดเคียว โอ้ยตันไม่โดนเลย ถอยกันพี่ แค่เราเหลือสามคนนะครับ ถามว่าประมาณนี้มันก็มีโอกาสนะที่เราจะเสียกอสเลเยอร์นะครับ ดูดิมาตอสไปแล้วอ่ะ เอ้าไม่ไปเหรอเอ้ยเดี๋ยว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  เชี่ย surfboard มันก็เลี้ยวช้าเหลือเกิน
Pardon me and my bulging muscles.
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ผมอยากรู้นี่มันคืออะไรวะซุปเปอร์ไซย่าเลยไงครับพี่ อ่าโคนี่มาแล้ว
Feel that draft.
ถ้าเป็นแพทเก่าอ่ะเกาะขาวมันจะเพิ่มเด้งเยอะมากนะ ยิง โหช้าไปว่ะ แต่ถ้าไฟชนะก็ดี ซินซินอยู่นี่ซินอยู่นี่ซินอยู่นี่ โอ้โหตาเขท็อปเจริญ ปิดมันเลย นี่ไงกูเจอแล้วคนผลิตแว่นท็อปเจริญนี่กูเจอแล้ว ใส่แว่นเป็นอีฟูเลเซอร์มาเลยอะ
รวมตัวเตรียมบวก
เราเสียก็อสเลเยอร์แต่ว่าไฟชนะเมื่อกี้
The Midas touch.
หัก วาย <laughs> กูว่ากูได้ตัดไปแล้วเลยเกมแม่งเอ้ย skill ไม่พอยัง skill ไม่โดนยังพอทน จะติไม่โดนได้พอเลย ขึ้นบ้านได้ฮะครั้งนี้แต่ว่า ทีมตรงข้ามก็เกิดไปที่เรียบร้อยนะครับ ได้กลางได้บน ดึงยาวดึงยาวบุรพากูเปิดแล้วอ่ะพากูเอาแล้วอ่ะ พาเอาแล้ว ล็อก เปลี่ยนรองเท้าสิจ้าเปลี่ยนรองเท้าสิจ้า เอาตายสิ คลิปมาแบบนี้แกไม่รอดแน่ ยิงป้อมอย่างเดียวไอ้น้อง เอามาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อน โอ้ย เลิกเล่นเถอะ <laughs> เหลือเกมแล้วกูรั่วตลอด โอเคครับประมาณนี้สำหรับ กิลเดอร์เป็น rework นะครับปรับมาให้ ผมชอบนะ นะครับเอาถ้าถ้าเอามาเกียร์นี่ชอบเลยนะครับแต่ถ้าเล่นเป็นสายเวทผมว่า น่าจะโอเคเออเดี๋ยวค่อยไปลองกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเกรียนๆไปแล้วกันนะเออแบบดูคลายเครียดนะครับไอเทมก็น่าจะไม่ขึ้นให้อยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันเล่นใน offlane ลำบากแค่ไอเทมก็เกรียนแล้วนะครับออกดาบคิมาอีฟิคออะไรอย่างงี้เนาะเออโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ